คู่รักหาบเล่2025งั้นเหรอครับ <laughs> เงินตั้ง3 ล้านมันไม่ได้ขายข้าวโพดแค่100 ฝักแล้วจะได้มานะ
สงสัยเขาจะลองให้พี่ฟ้ามั่นคงแล้วก็เกาะพี่ฟ้ากินละมั้งคะคุณลุง
ผมขอร้อง ปล่อยหลานผมไปเถอะนะ
Lovely Family TV
ถ่ายเลยพี่วอนี่มันอะไรกันเนี่ยฝน ก็จะถ่ายให้คุณลุงดูไงว่าพี่ฟ้ากับพ่อค้าหาบเล่แอบมาสวีทกันกลางซอย ทั้งที่คุณลุงสั่งห้ามไว้แล้ว ปล่อยนะฝนไม่ปล่อย พี่วอถ่ายเลยค่ะ
ได้จ้า
ฝนปล่อยพี่ไม่ปล่อยอยู่นี่ ถ่ายเลยค่ะ
ฟ้า ลุงผิดหวังในตัวหนูมากเลยนะ ลุงบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับคนแบบนี้
คนแบบนี้ แบบไหนเหรอคะคุณลุง พี่มิวเขาก็ทำอาชีพสุจริตนะคะ
อาชีพหาบเล่ขายข้าวโพดปิ้ง เปลี่ยนที่ไปทุกวันความแน่นอนก็ไม่มี และจะให้ความมั่นคงกับหลานลุงได้ยังไง
สงสัยเขาจะลองให้พี่ฟ้ามั่นคงแล้วก็เกาะพี่ฟ้ากินละมั้งคะคุณลุง
ผมไม่ได้เกาะใครกินนะครับ ผมหาเลี้ยงตัวเองได้
<laughs> หาเลี้ยงตัวเองได้ แต่ดูเหมือน จะไม่พอเลี้ยงน้องฟ้าเลยนะ เอ๊ะ หรือจะให้น้องฟ้าไปหาบเล่คู่กันล่ะ ฮะ คู่รักหาบเล่2025งั้นเหรอครับ <laughs>
ฟ้า ลุงไม่เคยขออะไรหนูเลยนะ แต่ครั้งนี้ ลุงขอให้หนูคิดถึงอนาคตของตัวเอง เลิกยุ่งกับผู้ชายคนนี้ซะ
แต่พี่มิวเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะคุณลุง พี่มิวเขาเป็นคนดีนะคะ
คนดี คนดีมันไม่ได้ทำให้อิ่มท้องหรอกนะน้องฟ้า ต้องดูอย่างพี่นี่ ระดับผู้จัดการ ฝนอยากได้อะไร อยากกินอะไร พี่ก็หามาให้ได้ ใช่ไหมจ๊ะน้องฝน
ใช่ค่ะพี่วอ พี่ฟ้าคุณลุงเขารักพวกเรามากเลยนะอย่าทำให้ท่านเสียใจเลย งั้นฟ้าขอโอกาสให้พี่มิวได้พิสูจน์ตัวเองหน่อยได้ไหมคะคุณลุง ฟ้าว่าพี่มิวจะต้องหาเงินมาแต่งงานกับฟ้าได้แน่นอนค่ะ
ชาติไหนเลยจ้ะน้องฟ้า ชาตินี้หรือชาติหน้า พี่ว่าชาติไหนๆก็คงหาไม่ได้หรอก
พี่วอหยุดพูดจาดูถูกพี่มิวได้แล้วนะคะ
ฟ้า
ฟ้า
คะ
ไปเอาน้ำให้ลุงหน่อยไป
ค่ะคุณลุง
นี่ ถ้านายรักฟ้าจริง นายปล่อยฟ้าไปเถอะนะ อย่าผูกชีวิตคนดีๆอย่างฟ้ากับเส้นทางที่ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแบบนายเลย
แต่ผมรักฟ้าจริงๆนะครับ ท่านรังเกียจคนขายข้าวโพดปิ้งอย่างผมเหรอครับ
ฉันไม่ได้รังเกียจนายหรืออาชีพของนาย แต่ฉันไม่อยากให้หลานฉันลำบาก บ้านหลังนี้จะต้องโดนยึดถ้าหาเงิน3 ล้านบาทมาจ่ายให้ไม่ได้ และตอนนี้ธุรกิจของฉันก็กำลังมีปัญหา ฉันแบกรับไม่ไหวแล้วจริงๆ
ผมจะหาเงิน3 ล้าน มาให้ท่านเองครับ
โถ่เอ้ย เงินต้อง3 ล้าน มันไม่ได้ขายข้าวโพดแค่100 ฝักแล้วจะได้มานะ
ผมขอร้อง ปล่อยหลานผมไปเถอะนะ
อุ๊ย เขาไล่แล้วไปสิ ชิวชิว ชิว
น้ำมาแล้วค่ะคุณลุง
ยังห่วงกันอยู่บ่ ยังแค่กันอยู่บ่ บอกแน่ก็ได้ท้อ
พี่มิว
ใจสิขาดแล้วเด้นี้
พี่มิวหายไปไหนนะ ฟ้าเป็นห่วงจะแย่อยู่แล้วเนี่ย พี่มิว
ฟ้า
ค่ะคุณลุง
เดี๋ยวหนูไปเก็บเสื้อผ้าได้แล้วนะลูก
เก็บเสื้อผ้า ทำไมเหรอคะคุณลุง
อ้าว ฝนยังไม่ได้บอกหนูอีกเหรอ ลุงเสนองานแพ้เขาอีกแล้วลูก เงินในบัญชีไม่เหลือแล้ว เราคงต้องย้ายไปอยู่บ้านเช่า บ้านหลังนี้ ลุงจะปล่อยให้เขายึด
รับสิพี่วอ ฝนมีข่าวดีจะมาบอกนะ ฝนท้อง เรากำลังจะมีลูกด้วยกันแล้วนะ รับสิ ทำไมไม่รับนะพี่วอ หนูขอโทษค่ะคุณลุง คุณลุงอย่าโกรธหนูเลยนะคะ
ฝน ลุงเลี้ยงหนูไม่ดีเหรอลูก หนูเพิ่งรู้จักกันไม่กี่เดือนเองนะ
แต่หนูกับพี่วอรักกันนะคะ เราสองคนกำลังจะแต่งงานกัน
และตอนนี้เขาอยู่ไหน โทรตามให้เขามาคุยกับลุงหน่อยสิ
หนูโทรแล้วค่ะ แต่ติดต่อไม่ได้ หนูไม่รู้ว่า พี่วอไปอยู่ที่ไหน
แต่เมื่อกี้หนูเห็นพี่วอลอยู่นะคะ
หนูเห็นที่ไหนลูก
เขาเดินสวนกับหนูที่โต๊ะทำงานของคุณลุงค่ะ
พี่วอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ แล้วทำไมไม่บอกเรา
สวัสดีครับ ดร.ลาฟัต ผมไปสืบมาแล้วนะครับ งานที่ชลบุรีรอบนี้ บริษัทของคุณประเสริฐ จะใส่ราคา 6 ล้านบาท จากราคากลาง 10 ล้านบาท
ฮะ6 ล้าน มันถูกเกินไปนะ
คุณประเสริฐคงจะไม่มีทางเลือกนะสิครับ เพราะบริษัทกำลังจะเจ๊ง หนี้สินท่วมหัว เลยต้องการเงินมัดจำจากงานนี้ไปใช้หนี้ก่อน แต่ถ้าพลาดงานนี้ ก็คงต้องเตรียมปิดบริษัทแล้วล่ะครับ
งั้นฉันขอถอนตัวจากดีลนี้ดีกว่า ฉันไม่อยากแข่งกับบริษัทที่กำลังจะล้ม
อย่าพึ่งสิครับท่าน นี่เป็นโอกาสดีของเราเลยนะครับ ถ้าเราปิดดีลนี้ได้ ก็จะทำให้บริษัทของคุณประเสริฐล้ม เป็นการตัดคู่แข่งไปอีกหนึ่ง ทีนี้ผมก็จะได้แฝงตัวไปบริษัทอื่นได้ยังไงล่ะครับ มีแต่ได้กับได้นะครับท่าน
วอ แกนี่มันฉลาดจริงๆ เดี๋ยวฉันจะจัดโบนัสให้ก้อนโตเลย
ขอบคุณนะครับท่าน แค่นี้ก่อนนะครับ อะไรมันจะง่ายขนาดนี้
หืม
เฮ้ย
คุณลุง คุณลุงอย่าทำพี่วอเลยนะคะ
โอ๊ย
พี่วอ
ที่แท้ แกก็มาสนิทกับหลานฉัน เพื่อที่จะมาล้วงข้อมูล เป็นไส้ศึกบริษัทฉัน
ขอร้องแล้วค่ะคุณลุงอย่าทำอะไรพี่วอเลยนะคะ ถือว่าเห็นแก่ลูกในท้องของหนูนะคะ
ฝนท้องเหรอ
ใช่พี่วอพี่วอดีใจไหม
ไม่ ฉันไม่พร้อม
พี่วอ
ฉันจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้น เธอมันง่ายเอง
พี่วอพี่วอ พี่วอพี่วอฝนไม่ต้องตามไป ไม่เป็นไรฝนไม่เป็นไรพี่วอ คุณลุงคะ หนูอัดคลิปไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปแจ้งตำรวจกันค่ะ
ได้ลูก
ไม่ต้องห่วงนะฝน หลานคนเดียวพี่เลี้ยงได้
พี่ฟ้า พี่ฟ้ามานี่เร็ว
อะไรฝน
วางก่อน มานี่ นี่นั่งนี่นั่งนี่ มีอะไรฝน เราไม่ต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้แล้วนะ เรามีเงินมาจ่ายเจ้าหนี้แล้ว จริงเหรอคะคุณลุง เอ๊ะ แต่คุณลุงไม่ได้ไปเสนองานแล้ว คุณลุงเอาเงินที่ไหนมาจ่ายล่ะคะ
ก็มีคนใจดีขายที่ที่ต่างจังหวัด แล้วเอาเงินมาให้พวกเรานะสิ
คนใจดี ใครเหรอคะคุณลุง ข้าวโพด
เขาฝากมาบอกว่า เขาจะรออยู่ตรงที่หัวใจสองคนมาเจอกันในครั้งแรก ไปหาเขาสิลูก
พี่ฟ้า ไปหาเขาสิ คุณลุงคะ แล้วบ้านหลังนี้ล่ะคะ
บ้านหลังนี้ ก็เตรียมจัดงานแต่งงานไงลูก
พี่มิว พี่มิวอยู่ไหนอะพี่มิว พี่มิว
ฟ้า รอพี่อยู่เหรอ
พี่มิว ฟ้าคิดว่าจะไม่ได้เจอพี่มิวแล้วซะอีก
ต้องได้เจอสิ เพราะตรงนี้ เป็นที่หัวใจของเราสองคน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้นเหมือนเจ้าชายที่ออกมาจาก